ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินและคณะ ปรเมษฐ์ จินารวมไทยสร้างชาติสุราษฎร์ธานีนะครับก็ขออนุญาตแลกเปลี่ยนมุมมองอีกส่วนหนึ่งนะเนื่องจากว่า ชื่อชั้นของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับก็คงจะ เป็นที่พึ่งของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะเพราะว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของ การตรวจการแผ่นดินนะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นต่างๆนะที่สมาชิกพวกเราได้นำเสนอก็คงจะเป็นประโยชน์และก็จากการศึกษารายงานของท่านปีพุทธศักราช 2565 นะครับทั้งเล่มนะก็ขอประมวลภาพสรุปไม่นานนะครับ ส่วนที่อยากจะ นำเรียนนะ เพราะว่า เรื่องที่ท่านรับมา 5,250 เรื่องนะในปี 2565 ตามเอกสารนะมันเป็นเรื่องที่ยกมาจากปีก่อนนะ 2,191 เรื่องแล้วก็รับใหม่ในปี 2565 3,059 เรื่องนะครับอันนี้ถ้าเรามาดูข้อมูลแล้วก็พบว่า มันเป็นเรื่องที่อาจจะต้องมีการปรับรูปแบบในการทำงานนะเนื่องจากว่ามันจะมีคำกล่าวนะหลายท่านก็คงจะได้ยินว่า ความยุติธรรมที่ล่าช้าก็เปรียบเสมือนความอยุติธรรมนะอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าถ้ากรณีที่ชาวบ้านเขา ค้างคาอยู่ถึง 2,191 เรื่องอันนี้ก็จะเป็นทุกข์เขาข้ามปีเลยนะเราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะอาจจะมีการถอดบทเรียนที่ผ่านมาว่าทำอย่างไรแล้วก็มีการจัดลำดับความสำคัญนะว่าจะดำเนินการอย่างไรเชิงรุกให้สามารถที่จะเคลียร์ได้ในแต่ละปีนะเหมือนที่ศาลเขาก็จะมีผู้ไกล่เกลี่ยนะมีคดีมโนสาเร่นะครับเราก็ลองไปจัดดูว่าเรื่องอะไรที่มีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับเราก็มีการจัด ระบบนะครับแล้วก็ที่สำคัญมองว่าถ้าเราจะทำงานเชิงรุกนะแทนที่จะรับเรื่องร้องเรียนจากเส้นทางต่างๆจากช่องทางต่างๆนะณวันนี้ผมมองว่าผมเข้ามาอยู่ในสภาก็ได้ดูข้อมูล ข้อหารือนะก่อนที่เราจะมีการประชุมถ้ามีการรวบรวมนะแล้วก็ประสานทางเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าเลขาธิการรัฐสภานะครับแล้วก็ประสานข้อมูลไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินนะก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งถ้าเป็นไปได้ท่านประธาน อาจจะมี connection นะครับในส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะมีศูนย์ดำรงธรรมนะของแต่ละจังหวัดซึ่งแต่ละเรื่องส่วนมากก็จะร้องไปที่ศูนย์ดำรงธรรมก่อนนะก่อนที่จะถึงผู้ตรวจการแผ่นดินถ้าเราสามารถจะเก็บข้อมูลตรงนั้นบูรณาการข้อมูลตรงนั้นได้เราก็สามารถที่จะลดข้อร้องเรียนหรือว่าทำการเกลี่ยนะทำการเกลี่ยปัญหาหรือว่าแบ่งในส่วนของที่ยังค้างคาอยู่เนี่ยให้หน่วยงานต่างๆที่เขาสามารถที่จะแก้ปัญหาเบื้องต้นได้นะครับช่วยกันแก้ไขแล้วก็เราก็เลือกประเด็นที่มันใหญ่ๆแล้วก็กระทบกระเทือนทั้งระบบนะอันนี้ก็จะมาจัดลำดับความสำคัญนะครับทีนี้เรามาดูว่าในส่วนของ top five นะครับในหน่วยงานที่ มีเรื่องร้องเรียนมากที่สุดนะลำดับแรกก็เป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ลำดับที่2ก็กระทรวงมหาดไทยนะครับลำดับที่3ก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ลำดับที่4ก็กระทรวงคมนาคมแล้วก็ลำดับที่5ก็เป็นของกระทรวงยุติธรรมเองนะ5ลำดับนี้เรามาทำอย่างไรให้มีการตั้งคณะทำงานเข้าไปดูแล้วก็ ทำการแก้ไขในส่วนของ5ลำดับแรกนี้นะครับให้สามารถจะ ทุเลาเบาบางนะแล้วก็ในส่วนของจังหวัดนะครับ5จังหวัดแรกที่มีปัญหาเรื่องร้องเรียนมากที่สุดอันนี้ก็มีลำดับหนึ่งก็กรุงเทพมหานครนะ 1,300 กว่าเรื่องนะครับลำดับที่2ก็นนทบุรีลำดับที่3ชลบุรีนะลำดับที่4ก็ร้อยเอ็ดลำดับที่5ก็เชียงใหม่นะลองดูว่านอกจากจะจัดทีมงานลงไป ทำการแก้ไขปัญหาในหน่วยงานแล้วก็มาดูในรายจังหวัดนะลองดูแล้วเราก็สามารถจะทำงานแบบบูรณาการสามารถจะ ดำเนินการให้เสร็จไปแต่ละปีนะเพื่อป้องกันในเรื่องของความล่าช้านะของแต่ละหน่วยงานยกตัวอย่างนะ พื้นที่ที่เขา อยู่ก่อนหน้านี้แล้วก็ ส่วนราชการนะครับไปประกาศเป็นที่ของส่วนราชการทับพื้นที่ที่เขาอยู่มา ชั่วปู่ชั่วย่าแล้วนะครับทีนี้เขาก็ เข้าใจว่าเขาดำเนินการมาแล้วหลายชั่วคนนะเขาก็ส่ง เครื่องจักรนะสมมติว่าเอารถแมคโฮนะลงไปปรับสภาพที่เมื่อ ผลผลิตรุ่นแรกของเขาหมดอายุที่จะต้องเปลี่ยนไปปลูกรุ่นใหม่นะครับพอจับเข้าถึงปั๊บนะครับมันก็จะมีการ หน่วยงานเข้าไปยึดนะยึด รถนะยึดเครื่องมือทำมาหากินนะถ้าเราค้างไว้เป็นปีแบบนี้เขาก็ อาจจะล่มสลายได้นะอันนี้ก็คงจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ยกตัวอย่างให้ท่านได้เห็นภาพนะครับในส่วนประเด็นนะครับประเด็นผมก็มองว่าท่านคงจะมีประสบการณ์อยู่ตรงนี้ มาหลายปีนะครับเพราะว่าข้อมูลเบื้องต้นที่ท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินได้นำเรียนว่าท่านสามารถที่จะแก้ปัญหาไปแล้วถึง 50,000 กว่าเรื่องนะเกือบ 60,000 เรื่องแล้วนะครับ ประเด็นที่ดูจากเอกสารเล่มนี้นะครับก็พบว่าประเด็นแรกก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการที่ดินในรูปแบบต่างๆเหมือนที่คุณ ร่มธรรมขำนุรักษ์ได้นำเรียนเบื้องต้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกโมเดลหนึ่งที่คิดว่า มีหลายจังหวัดนะครับแล้วก็มีหลายรูปแบบที่เขามีต้นแบบในการแก้ปัญหาแล้วถ้าเรามีปัญหาเดิมเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการร้องเรียนผู้ตรวจการแผ่นดินมาที่ปัญหาเดิมนะเราก็คงจะมีช่องทางและก็เป็นบทเรียนที่สามารถจะให้คนอื่นเข้าไปแก้ไขได้แล้วเพราะว่าเรามีมาตรฐานในการแก้ปัญหาตรงนั้นอยู่แล้วนะครับก็ลองพิจารณาดูเป็นรายกรณีไปนะครับเรื่องที่สองก็คงจะเป็นในเรื่องของ การ ประเมินหรือว่าในส่วนของการค้างจ่ายนะค่าตอบแทนต่างๆนะของส่วนราชการนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการกู้ชีพกู้ภัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโควิด -19 นะอันนี้ก็มีปัญหาอยู่ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถจะเข้าไปดูข้อมูลตรงนั้นก็สามารถจะแก้ไขปัญหาได้นะครับแล้วก็ประเด็นที่3ก็เป็นเรื่องของ ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมจากสถานประกอบการต่างๆนะณวันนี้ ที่เราได้รับข้อมูลผ่านมาที่สภาผู้แทนราษฎรนะไม่ว่าจะเป็น โรงงานแปรรูป โรงงานเกี่ยวข้องกับการทำน้ำแข็งครับหรือว่าโรงงานที่ ผลิตแล้วก็มีสารปนเปื้อนไปกระทบกับสิ่งแวดล้อมซึ่งก็เป็นปัญหาใหญ่ที่ เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ประเด็นที่4ในเรื่องของการเข้าถึงระบบบริการไฟฟ้านะครับก็มีหลายแห่งที่เขาไปสร้างเป็นหมู่บ้านนะแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับแล้วก็บางแห่งที่อยู่ไกลจากการขยายเขตของการไฟฟ้านะครับก็ไม่สามารถจะใช้ไฟฟ้าในการดำรง วิถีชีวิตของตนเองได้นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เรียบเรียงมานะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสำนักงานไม่ว่าจะเป็นของจังหวัดไม่ว่าจะเป็นประเด็นนะก็อยากจะ นำเรียนท่านประธานผ่านไปยังคณะนะครับว่าถ้าเป็นไปได้ก็ลองดูว่ามาพลิก รูปแบบในการทำงานใหม่ซึ่ง จากการที่ท่านทำงานก็ขอชื่นชมนะครับแล้วก็ขอให้กำลังใจที่จะทำแล้วก็หารูปแบบใหม่ๆมาทำเพื่อไม่ให้มันมีการค้างอยู่ในแต่ละปีมากเกินไปครับขอบคุณมากครับ